อาญ่าแฟมิลี่
สวัสดีค่ะ ตอนนี้พวกเราอยู่ที่ร้านบ้านถั่วเย็นนะคะ บ้านถั่วเย็น ขายอาหารแล้วก็ขนม โอเค
มีสี่ตัวเลย
เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปถ่ายถ่ายให้ใกล้ๆเดี๋ยวให้หนูถือนี่ค่ะห่านจะซูมกล้องให้ดูใกล้ๆนะคะนี่ค่ะที่ต้นอะไรคะช่วยบอกหน่อยได้ไหมคะ
นะคะ ที่นี่บรรยากาศดีมาก ดูมีเป็ดว่ายน้ำมาด้วยเป็ด
มาอาบน้ำเหรอจ๊ะ
ใช่ สงสัยแวะมาอาบน้ำตีเล่นน้ำใหญ่เลย ตรงนู้นมีเรือด้วยนะคะ มีเรือให้เราเรือค่ะ
โอ้ย
ตรงนี้เป็นโต๊ะอาหารนั่ง
เดี๋ยวดูนะ
มีของเล่นให้เด็กๆเล่นด้วย
เดี๋ยวดูนะคะเดี๋ยวดูนะเมื่อกี้มัน
ฮะ <laughs>
มันเจ็บ
หนูต้องระวังตกไปนะ ดูอาย่ายืนอยู่ตรงนี้เลย มันทำอะไรคะ
เอเอเอ
<laughs> ตอนนี้ไม่เช้าแล้ว ตอนนี้บ่ายแล้วเลยไม่ขันแล้วเนาะ
เอ เอเอ
ไหนไก่ขันไหมคะ ไก่ไม่ขันดูเป็ดกำลังจะขึ้นจากน้ำแล้วอะ
ระวังตก ระวังตกน้ำนะระวังตกน้ำนะป้าไก่น้ำลึกด้วยนะ
ไก่น่าจะมากินอยู่เป็นประจำคงจะชินแล้วมั้งคะ น่าจะรู้นะว่าตรงนี้เนี่ยลงไปไม่ได้ นี่ มีของเล่นให้เด็กเล่นได้ ของเล่นนิดๆหน่อยๆเนาะเป็นม้าโยก เป็นสไลเดอร์ ที่จริงตรงนั้นเขาวางไว้ตรงหินแต่ว่ามันร้อนเขาก็เลยบอกว่าให้ยกออกมาให้เล่นได้ เด็กเล็กๆเนาะ
ถ้าใครอยากให้เราสักท่านก็ทำก็ก็
แค่นี้ก็ฟิลลื่นไหมคะ ลื่นดีไหมคะ อ่าไหนสไลด์ให้ดูหน่อย โยกให้ดูหน่อยค่ะ โอ้ ก็เพลินๆดีนะคะ
ดูสิมา
บรรยากาศดีๆ เดี๋ยวเราจะ
ถ้ามา
ทานอาหารที่นี่กัน
ให้หมาเล่น
ใช่ มีชิงช้าด้วยนะคะ แต่ชิงช้าก็สูงนิดนึง ไหนย่าขึ้นไปชิงช้าได้หรือเปล่าลูก มีชิงช้าด้วยนะ หนูขึ้นถึงไหมคะ
ดูค่ะขอไปคุยกัน
อ่าได้เลย ตรงนั้นก็มีฝูงสัตว์อีกหนึ่งฝูง ไปค่ะ
เอ๊ะแค่อย่าทำให้มันตกใจ
ใช่
ก็ค่อยๆไปหามันจะได้มันไม่ตกใจ
ดูได้แต่ว่าจับไม่ได้
ดูแลชุดว่ายน้ำให้เขาคน
ดูได้แต่จับไม่ได้นะคะ
มันคันอ่ะ แล้วมันหนาวไหมคะหมอ
หนาวไหม น่าจะไม่หนาวนะคะ ตอนนี้อากาศร้อน มันน่าจะ
หมายถึงตอนกลางคืนอ่ะ จะเข้าใกล้ไหม
<chuckles> อ้าว กลัวเหรอ? กลัวนกเหรอคะ?
นกเนี่ย
ไหน ตรงนี้มีเป็ดมีไก่ด้วย เข้าไปได้นะ
ขอเข้าไปได้ไหมนะ
เข้าไปได้นะ ให้อาหารก็ได้นะ ให้อาหารได้นะคะ
ให้ได้ไหม
เดี๋ยวถามพี่เขาก่อน
อุ๊ย
อืม
นี่ไง
ตรงนี้มี
เจอแล้ว
ไก่ ขวดละสิบบาท มาแล้ว มารุมกันใหญ่เลย โอ้ย เยอะมาก
ดูสิ
เยอะมาก ป๊าป๊าเดี๋ยวเอาเงินมาใส่อันนี้สิบบาท
เอาอีกได้ไหมคะ
เอาอีกได้เดี๋ยวรอให้เขากินให้เสร็จก่อนนะคะ แต่มันมีนกพิราบด้วยเนี่ยสิ เอายี่สิบก็ได้
มีเยอะ
เดี๋ยวเอาอีกขวด ดีไหมคะ
เอาเก้าสิบ
อ่ะ เอาขวดเก็บ ดูกินกันใหญ่เลย <chuckles> อาย่าไม่กล้าเดินไปเลย โอ้ย อ่ะ เดี๋ยวเราไปหยิบ หยิบใหม่ ขวดละสิบบาทนะคะ ใครหยิบแล้วก็เอาเงินมาหยอดที่นี่ค่ะ ตรงนี้ก็มีอีกนะคะ เขาเลี้ยงเอาไว้เต็มนี่เลย ดูสิ อ่ะ อ่ะ ให้อาหารเขาเลยลูก
ให้มันกินก็ได้
<chuckles> เป็ดวิ่งตามแล้ว เป็ดวิ่งตาม ให้กินในขวดเลยเหรอคะ โอ้ย เยอะมาก เยอะมาก ห้าขวดแล้ว ให้ทางนี้มั่ง อืม กินกันใหญ่ อืม อ่า ลูกให้เลยแล้วพอละ เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันนะคะ โอเคเลย
กินอีกนะ
ดูเขาหิว หิวกันมาก
ให้นกพิราบกินก็ได้ค่ะสงสารมัน
แต่ว่ามัน มัน นกพิราบมันจะมีเชื้อโรคเยอะอะค่ะ เวลาเขาบินกระพือปีก โอเค พอละ เดี๋ยวเราเอาขวดไปวางนะคะ
บ๊ายบายนะเจ้าหนู
อ่า เอาขวดไปเก็บเข้าที่เลยอันนี้คือนกกระทา
อย่าเอาอันนี้ ขอเอาอันนี้มันเกือบเลย
ใช่ กินจากในขวดเลย ลูกให้เขากินจากในขวดเลยก็ได้นะ อืม โอ้หิวมาก ดูเจ้าตัวนี้มี มีขนที่หัวด้วยน่ารักดีนะคะ
เขาให้ตัวนี้กินเยอะๆหน่อยเพราะว่าตัวตัวนี้มันหิวเกิน
ตัวนี้หิวเหรอคะ โอ้ยนกบินกันให้พึบให้พับ
โอ้ให้สองตัวนี้เพราะสองตัวนี้มันน่าสงสาร
หมดหรือยังลูก หมดหรือยังคะ
หมดแล้ว
โอเค เอาวางเลยค่ะ เราให้ไปทั้งหมดหกขวด เดี๋ยวป๊าป๊าเอาเงินมาใส่ในกระป๋องนะคะ
โอ้โน
ไม่เป็นไรค่ะลูก ไม่เป็นไร เขากินอาหารเขาไม่ได้กัดหนูลูก อ่าป๊าป๊าเอาเงินใส่เลยค่ะ หกสิบบาท ใส่กระป๋องนี้เลยนะคะ ถ้าใครมาหยิบอาหารแล้วก็ใส่เข้าไปในกระป๋องได้เลย
นะ
เดี๋ยวไปทานอาหารกันนะคะ เดี๋ยวตอนนี้เราทานข้าวกันนะคะ ที่นี่มีเซตเป็นของเด็กด้วยค่ะ นี่มีนักเก็ต มีไส้กรอก มีเฟรนช์ฟราย แล้วก็ไข่ดาวนะคะ ของอาญ่า ของป๊าป๊าเป็นข้าวผัดกะเพรากุ้งใหญ่ค่ะ
ไส้กรอกด้วย
แล้วก็มีซุปเห็ด ของมาม่าเป็นสปาเกตตี้เบคอนผัดพริกแห้ง
แล้วก็ไส้กรอกรูปปลาหมึก
ใช่ ไส้กรอกหั่นเป็นรูปปลาหมึกเลย อร่อยไหมคะ อาญ่าได้กินเข้าไปยังคะ อืม เดี๋ยวยังไงตอนนี้เราขอตัวไปทานข้าวกันก่อนนะคะ ดูสิ ได้ของเล่นมาใหม่หนึ่งชิ้น เป็นบับเบิ้ลพัดลมใช่ไหมคะ
ของพังหมดแล้วเลยก็
อ๋อ ของที่บ้านพังหมดแล้วเหรอคะ โอ้ย ฟองออกมาเยอะมาก ฟองออกมาเยอะมาก
อันนี้ได้แบบกังหัน
หิวน้ำไหมคะ กินถั่วแดงไหมลูก ไม่เอาเหรอคะ
ไม่ชอบถั่วแดง
ไม่ชอบถั่วแดง
อันนี้เป็นกังหันได้ด้วยนะคะ
ใช่ ไหนลองปล่อย ปล่อย ปล่อยเฉยๆซิให้มันโดนลมพัด ยังไม่มีลม ยังไม่มีลมพัดมา ตอนนี้ไม่มีลมพัด ต้องให้ลมพัด
ขอถอดหน้ากากได้ไหมตรงนี้
นี่ไม่มีลม ได้ค่ะ ตรงนี้ยังไม่มีคนนะ อ่ะ ตรงนี้มีลมแล้วลูกไหน เอา เอาพัด พัดลมหันมาสิคะ นี่ไง เป็นกังหันปั่นเลย โอ้ย โอ้ย เย็นไหมคะ
โล
เป็นพัดลมเลย หลังจากให้อาหารเป็ดไก่นก เล่นของเล่นแล้วก็ทานอาหารเสร็จแล้ว เดี๋ยวตอนนี้เราจะกลับจากที่นี่กันแล้วนะคะ ยังไงถ้าเกิดว่าใครมาเที่ยวหัวหิน ก็อย่าลืมแวะมานะคะ มาทานอาหารได้ที่นี่เลย ที่บ้านถั่วเย็นนะคะ อาหารอร่อย บรรยากาศดี แล้วก็มีกิจกรรมให้เด็กๆได้สนุกกันด้วยค่ะ ยังไงฝากกดไลค์แล้วก็ติดตาม
สองได้ไหม
ช่องของเราด้วยนะคะ
เอาสองได้
ได้ค่ะ แล้วพบกับเราใหม่ในคลิปหน้านะคะ
ไม่ได้ค่ะหมอต้องใส่ต่อ
วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะคะทุกคน